สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สุหมองสุบอน สบายดียาม กลางคืนพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้อง ออกหาอยู่หากิน คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ที่แรกว่าสิไปตอนตีหนึ่งตีสอง ถามแม่หนูน้อยว่ามื้ออื่นเป็นวันศีลเด้ว่าซั่น นี่วันศีลบ่ได้แล้ววะ ก็เลย มาแต่หัวค่ำพี่น้องมื้อนี้ จักสิเป็นจังได สิมานคือเมื่อคืนอยู่อยู่บ่ มาตอนหัวค่ำนะ เบิ่งว่าเห็นตาเขียดแล้ว แวบแวบแวบ ตัวน้อยแท้ เขียดน้อยพี่น้องเนี่ย บ่เอาดอก ตัวน้อยโพด มีกบอยู่บ่บุถือกระตองมานำพี่น้องมื้อนี้ มีพี่น้องเพิ่นแนะนำมาเนาะ คือบ่เอา ถือกระตองมานำแหน่เพิ่นว่า คุบเอาโลด กบจังบ่เต้นเพิ่นว่า ถือมานำเลยพี่น้องมื้อนี้ เอ้าคือกอแล้วบัดนี้ ว่าสิมาจอบเบิ่งอัน อึ่ง ห้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างเมื่อคืนนี่ มาคือใส่หม้ออยู่ ที่กระตองมาว่าสิมาเอาคักๆคือบ่เห็นเนาะบ่ได้ยินซ้ำ เสียงห้องก็ได้ เขียดโม่เขียดโม่พี่น้องเขียดโม่ ตัวใหญ่อยู่ได้เนี่ย มา นี่ นี่พี่น้อง ตัวเบลอเทอเลย ฝนก็บ่ตกเช้าตกแล้วฝนก็ได้อึบ เข้าของก่อน ฝนก็เช้าตกแล้ว มิดจิลีเลยมือนี่ บางเว้นนี่ยังตกอยู่ ตอนนี้บ่ตกแล้ว มาส่องเมืองน้องอึงพี่น้อง โอ้ฝนบ่ตกก็บ่ออกเด้ออึงก็ได้ มิดช่วยม้อย ไปหาจับเขียดพี่น้องเอ้ย หาจับเขียดจับเขียด กบก็จักสิเห็นหรือบ่ละ เพราะว่าฝนบ่ตกบ่ได้ยินเสียงฮ้องกบก็ได้ สงสัยเพิ่นสิฮ้องช่วง ขอนสิแจ้งบ่จัก โอ้เขียดกระแหขนาด โอ้พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าอยากอึดเด้ แน่ของไกลได้เห็น เห็นตาแวบๆไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เด้ตากบเด้นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หามเยืองไผ่หนีคันเห็นตาเลย <coughs> เยืองไผ่หนีนะมันสิเต้นหนีพี่น้องเอ้ยเฮาสิบ่เห็น เฮาต้องจ้องตาเลย โคมเฮาต้องจ้องใส่อย่างเดียว โอ้ยตาคันขากสะบดจักแล้ว กบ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  กระตองมานำมือนี่ อึ๊บ คือยังเต้น เต้นทำไมอ่ะนี่พี่น้อง ยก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  ยกยกยกเด้อ คิดว่าสิบ่ได้แล้ว นี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยกระตองขาดพี่น้อง เอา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  ตองกระตองขาด เอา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 ปบแล้ว อึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ตองกระตองขาดพี่น้อง ท่านกับท่าน ท่านกบกับไปป่า เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอายากเอายิน มึงเอาก่อน เอ้ากระตองเขาก็ขาดว่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้พี่น้อง กบกบ ได้อย่างว่ากระตองขาด คือว่าแล้วกระตองตัวนี้หลายปีเลยได้พี่น้องเนี่ย เฮาสานตั้งแต่หนูน้อยยังบ่ทันเกิดพู้นเนี่ย หนูน้อยก็ได้สี่ปีปลายเลย มันโดดมันก็ น่าสิพลอยเนาะ อย่างเอ็นเนี่ย หลายปีมันก็สิพลอยไม่แท้เฮาบ่ได้ให้ตากแดดเด้ ยังพลอย เบิ่งเบิ่งเลาะหามันก่อน มีตัวเดียวนี่บ่กบก็ได้ รู้สึกว่าอยากอึดอึดกว่าเมื่อคืนหลาย <coughs> คืนยังว่าเยื่องไป ข้าวเดียวหนึ่ง ใส่เวลาชั่วโมงเดียวหนึ่งได้พี่น้องพี่น้องคืนนี่นะ เฮาเยื่องกบได้หลายคมนะ ใส่เวลาเยื่องชั่วโมงเดียว เฮามาตีสอง เฮาเมื่อตีสาม ยังได้บักหลายหนึ่ง อันนี้ฝนบ่ตกจักไปทางใดเบิด เห็นตาแวบๆพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นหยัง สงสัยสิเป็นเขียดตาบ่ใหญ่ปานใด โอ้อึดอึดมื้อนี้ยอมรับว่าอึด ใช่แหละ คือว่าแวบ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  เอา คือว่าหมูบลงนั่นนี่ หูก็บ่มี เลือดตอนเฮาแกงไผ่มันลักหนีบ่พี่น้อง อึดอึดมื้อนี้ เขียดก็อึด บ่ได้ว่าอึดกบ เขียดก็ยังอึด รถบ่คือเมื่อคืนนี่เลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่เฮาจับ ทงเดียว ใส่เวลาชั่วโมงหนึ่ง ได้กบ บักหลาย อันนี้ย่างสามทงนี่ยังบ่เห็น มันก็ได้กบตัวเดียว เขียดก็อึดอึดเนี่ย นี่นี่นี่แฮ่ขนาด หวกไผ่นี้บ่ได้ บโลด โอ้เฮ่ขนาด เดี๋ยวพี่น้องนี่เขียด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  บ่ใหญ่ปานใด ใช่ละเห็นบ่ พี่น้องนี่ ใหญ่ก็เอา อึดเลยเด้ อึดแล้วอึดแล้ว หืมกะลิแหละ ฮะโอ้เฮเด้อพี่น้อง เขียดหน่อยเฮเด้อ เรียกมั่วกล่องก็ได้ เอาแต่ปรับกล่องเขียดสิไปก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้เขียดก็อยากเฮแน่ ว้าย ทันจ้อย คัดสิใส่ดังคุบก็คุบบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่า สิบ่ได้ดอกเพราะว่าดังคุบเฮามันห่าง นี่ตัวหนึงนี่ โอ้ หลีอยู่พื้นใหม่ อึบ ดังคุบเฮาห่างคัดสิคุบเขียดคุบบ่ได้ขนาดกบก็ยังรอด <laughs> เฮ้ยอึดเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กลุ่มปากลูกปากเมียบ่เด้ อึดขนาด มื้อนี้คือบ่คือมื้อวานเนาะ เมื่อคืนนี่คันแม่นว่า บ่หิวนอน เยื้องคอยเยื้องไปเรื่อยๆสิได้หลายอยู่ นี่เฮาเพิ่นง่วงนอน ก็เลยมา ฮอดบ่ฮ้องกบก็ได้ มิดจิลีอยู่ พูนตามพูนอยู่หนองพูน เห็นแวบๆแวบๆอยู่ บ่ทันดอก ไปใกล้เพิ่นก็มุดน้ำแล้วแหละเนี่ย อึดอึดพี่น้องอึด บ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อึดอีหลียอมรับ ยอมรับว่าอึด กบก็ฮอดบ่ฮ้อง โอ้เห็นแต่ตาพุ คันเราสิไปใกล้ก็ลิบแหลบลงเลย แหน่ลงแล้ว ยังไฟใส่ ลิบโลด ย่างไปย่างมาก็หิวน้ำพี่น้องเอ้ย มาฮอดเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยเจ้าของ มา กินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนโอ้ยเมื่อยหลาย ใช่ละจอกก็ได้ โอ้ยคือมีแต่หมดแท้เนี่ย กินน้ำก่อนพี่น้อง พูดหมดแลนลอยเลย โอ้ยมีแห้งเลย โอ้ย พอได้พักได้เศร้า มาหอดเที่ยงนาหน่อย เอื้อยเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดให้ได้เนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ ที่เฮ็ดเถียงนาน้อยให้น้อง ยามหาเยื่องมาเมื่อยๆก็พอได้แวะกินน้ำ ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ ยามเมื่อยๆมาแวะเถียงน้อย แวะกินน้ำอยู่เถียงนาน้อย เที่ยงมึงน้ำน้องก่อน โอ้น้ำลายอยู่ตัวเนี่ย สงสัยตาเขียดตัวนี้ เอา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  อยากดื้อเลยพี่น้องเขียดกันเลย อยากแห่ อยากดื้อเขียดอีโมน้อยอึบโอ้ย ดื้ออยากดื้อ เอาท่านกับท่านเอาท่านกับ แม่นแลนโลด เหยียบลอยไปเลย เห็นแวบๆมันลี่แล้วบ่เนี่ย หวกไผ่เอานี้บ่ได้ หวกไผ่นี้มัน เต้นนี้โลดเขียดก็ได้ โอ้ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่เติบใหญ่เติบใหญ่เติบ อึ๊บ สาบ่ได้พี่น้องเอ้ย สามันเพิ่นไปโลดเขียดก็ได้ ไวคัก เห็นบ่พี่น้องตากเขียดนะ มองไฟเฮาตกนั่นเดียวนะ เสียงมันแฮน เออ เขียดอีโมใหญ่ เบิ่ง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  โอ้ตัวใหญ่เด้ตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีปูก็มี นี่ อึบ ใส่ของก่อนพี่น้องเอ้ย จนเพื่อสิไป ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องหอดเงินแล้ว โอ้ย เบิ้งไข่กบปล่อยอีกสักคนพี่น้อง <laughs> ไข่แต่กบบ่หลายไปได้มื้อนี้กบตัวเดียว มีแต่เขียดน้อย เบิ่ง เปลี่ยนไปอีกเด้อ เออ เออ เอาไปอีกแล้วพี่น้องนะ บ่บ่บ่ได้บ่ได้ เขียดน้อยไปอีกแล้วตัวนึง ไอ้กบตัวเดียว ประมาณไปเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุมคนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี